สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ช่อง nadir channei yay กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง คุณแม่ไม่มีเงินจะจ่าย ถ้าอยากดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง nadir channei yay นะคะ ไปดูกันเลย อย่าลืมนะ อย่ากดไลค์ก่อนนะทุกคน ไปดูกันเลย เฮ้ย อาบน้ำก่อนดีกว่า วันนี้เราต้องไปทำงานอีก อาบให้มันเสร็จเสร็จ เพราะว่าลูกๆกับคุณพ่อ ลูกๆกับที่รักอะไปเล่นกันอยู่ เล่นอะไรก็ไม่รู้ ได้ยินเสียงมาถึงห้องน้ำเลย เล่าเรื่องผีกันอีกแล้วสิ ตอนกลางคืนนะ อดนอนแน่ แม่บอกไว้ อยากจะเล่าดีนัก <laughs> หลอกไปเลย เปลี่ยนเสื้อดีกว่า ไปทำงาน งานก็ไม่ได้ดีมากอะไรเท่าไหร่หรอก เฮ้ย เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วไปหาลูกๆดีกว่า ไปกินข้าวทำกับข้าวให้ลูกๆ แล้วก็ไปทำงาน ลูกๆจ้า ทำอะไรกันอยู่ เล่าเรื่องผีครับ เล่าเรื่องผีค่ะพี่แม่ ลูกๆ วันนี้ลูกหยุดใช่ไหม วันนี้อ่ะแม่ไปทำงานจ้างนะลูก ลูกๆอยู่บ้านกับคุณพ่อนะ ค่ะ ครับ ที่รักไปไหนหรอ ไปทำงานจ้างจ้าคุณ แล้วงานจ้างที่ไหนล่ะ ก็แถวแถวบ้านนี่แหละ ทำจ้างเขาบอกว่า เก็บสัตว์ เก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าตุ๊กตาไหมอะ ไม่ใช่สิ มันคือสัตว์เลี้ยงตัวเขียวๆอะ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้นะลูก ครับ ค่ะ ทำให้อร่อยเลยนะ อร่อยยังไงล่ะ เมนูก็มีอยู่นิดเดียว บ้านเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกนะ ลูกๆ วันนี้แม่ก็ไปทำงานจ้างให้ได้เงิน จะพาลูกๆไปเที่ยวนะ แม่จะไม่ทำให้ลูกๆเสียใจหรอก ครับค่ะ เย้ พวกเราได้ไปเที่ยวกันแล้ว ไม่ต้องดีใจมากหรอก แค่ไม่ได้เที่ยวอะไรขนาดนั้นหรอก แค่ไปดูริมเลนะ นี่ลูกๆทั้งสองคน เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนนะ ครับค่ะ ไปเดี๋ยวลูกๆค่อยไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวพ่อไปอาบก่อน ครับค่ะ เฮ้ย อาบน้ำดีกว่า อาหารที่รักก็ยังทำไม่เสร็จเลย เบื่อจังเลยชีวิตเรา จนก็จน ไม่มีอะไรจะจ่าย เงินอยู่วันๆ อยู่ได้แต่บ้าน ได้แต่บ้าน ไม่มีเงินเลย เฮ้ย มีแค่ชุดนี้สองชุดเท่านั้นแหละ ชุดนอน ชุดสามชุดเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ลูกๆ มาเร็ว มานั่งชมวงชมวิว เออ ลูกๆ ไปอาบน้ำก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวพ่อรอ ครับค่ะ หนูไปอาบน้ำก่อนนะพี่ เออ ไปสิ เฮ้ย อาบน้ำดีกว่า เฮ้ย น้ำอุ่นไหมเนี่ย โอ้ อุ่นจังเลย อาบสบายนะ เฮ้ย พอดีเลยว่าอยากอาบน้ำอุ่นพอดีเลย ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เอาชุดอะไรดีนะ เออ ชุดแล้วก็มีแค่นิดเดียวนี่นา ชุดนี้นี่แหละ ไปหาพี่ดีกว่า พี่กา ไปอาบน้ำแม่เยอะนะ หนูนั่งดูกับพ่ออยู่นะ เออ โอเค โอเค ป๊าป๊ากา หนูอยากได้ชุดใหม่ พ่อไม่มีเงินนะลูก จะเอาทำไงล่ะ ก็หนูมีอยู่แค่หนึ่งตัว ชุดนอนกับชุดนี้เนี่ย อยากได้ชุดว่ายน้ำ เอาไปว่ายน้ำได้ไหมคะ เดี๋ยวพ่อเก็บเงินได้ก่อนสิ เดี๋ยวพ่อจะพาไปซื้อ ไปอาบน้ำดีกว่า น้องไปอาบแล้ว พี่ก็ต้องอาบมั่งนะสินะ พ่อ น้ำอุ่นจังเลย เหมือนที่น้องพูด เฮ้ย สบายจังเลย ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เอาชุด อาบมาแล้ว เอาชุดอะไรดีเนาะ เลือกชุดให้หล่อๆ เลย เออ โอ้โห มีแต่ชุดนี้อะ ไม่มีชุดอื่นแล้ว โอ้โห รำคาญสิแย่ คุณพ่อครับ ผมอยากได้ชุดใหม่ ผมไม่อยากใส่ชุดนี้ <laughs> อย่าบ่นสิลูก พ่อไม่มีเงินจะซื้อชุดใหม่ ลูกๆ จ้า อาหารเสร็จแล้วนะ ครับ ครับ คุยอะไรกันเนี่ย คุณแม่ครับ ผมอยากได้ชุดว่ายน้ำ หนูด้วยค่ะ หนูก็อยากได้ชุดว่ายน้ำ พ่อไปช่วย ลูก บ้านเราไม่มีเงินขนาดนั้นนะ จะซื้อไปทำไมล่ะ เฮ้ย ไปไปไป ตามแม่มานะ เดี๋ยวแม่พาไปกินข้าว โอเค อือหือ อะไร อะไร <coughs> อาหารเราอร่อยจังเลยนะ เออ สายแล้ว เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไม่ให้เงิน ครับ ค่ะ เฮ้ยรีบไปดีกว่า เดี๋ยวก็ไม่ได้เงินหรอกอุตส่าห์เตรียมตัวทั้งนาน ชุดนี้กว่าจะได้มา3 ล้านกว่าบาท เฮ้ยไม่ใช่10 บาทนี่เอง รถนี้เพื่อนบ้านขวางเอาไว้น่ะ เพื่อนบ้านรวยมาก รวยมาก นี่ไงข้างบ้าน เจอแล้ว โอ้โหอย่างเร็วอะเออยังขับเร็ว เอ้านี่เขามาทำงานแล้วเหรอเนี่ย เร็วจัง มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาทำงานแล้วจ้า หาสัตว์เลี้ยงตัวเขียวนี้ให้เจอตั้ง10 ตัวนะ โอเคค่ะ ให้ได้เวลาหาแหละ เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว กระโดดเลยได้ไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ้านี่มันจะหนีเหรอเนี่ย โอเคได้แล้วในตู้เย็นมีไหมอ๋อนี่ไงมีในข้างนอกล่ะมีไหมอะไปหาดีกว่าเออนี่ไงก็มี มีเยอะแยะมากเลยอะอุ้ยอาชุมาเดี๋ยวไปหาต่อข้างในบ้านดีกว่า หาข้างนอกบ้านให้เจอนี่แหละ ไปหาต่อดีกว่าข้างในบ้านน่าจะมีอยู่นะ ตอนนี้หาได้5 ตัวแล้ว วันที่นุ่งนี่นอนอะไรแบบนี้โอ้โหเจอเต็มเลย โหได้มากแล้วเนี่ย โอเคได้7 ตัวแล้วได้อาบน้ำไปด้วย โอ้โหเปียกแล้วเนี่ยเรา เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วอ้อ8 ตัว9 ตัว ไปหาต่อดีกว่า เฮ้ยหาเสร็จแล้วลงมาข้างล่างดีกว่า คุณคะเราหาเสร็จแล้วนะ กี่บาทจะให้ โอ้โหให้เป็นหลายบาทเลยโอ้โหดูสิเยอะแยะมากบ้านเขาเขาเลี้ยงสัตว์อะไร เขาเรียกสัตว์เลี้ยงเอ้ยตัวสัตว์ทั้งหมด10 ตัว5 ตัว12 11 ตัวเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าได้เงินแหละเฮ้ยลูกๆแม่กลับมาแล้วจ้า ลูกๆจ้าคุณแม่กลับมาแล้วนะลูกทำไมแล้วทำเสียงสูงนี่เนี่ยโอ้เล่นกันเลยเหรอเดี๋ยวแม่ไปทำงานจ้างอีกเนาะแม่เป็นพยาบาลด้วยไปทำงานจ้างวันแรกเฮ้ยก็เหนื่อยเลยสิเราไม่เป็นไรไม่ต้องทำแล้วทำงานดีกว่าเฮ้ยมีคอมไล่ๆเฮ้ยเบื่อจังเลย วันๆก็อยากได้ของที่ดีๆ มั่งไม่ใช่รกเลิกลักแต่เสียดายเราก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ละนะ เออลืมไปวันนี้จะไปซื้อขนมให้ลูกๆนี่นะพาลูกๆไปด้วยดีกว่า ลูกๆ ไปซื้อขนมกับแม่ไหมแม่ซื้อให้แค่นิดเดียวนะ เพราะว่าสักประมาณ 10 บาทก็พอนะลูกๆ คุณป้าก็10 บาท คุณแม่ก็10 บาท แต่ไม่ต้องใช้เครื่องมากนะจ๊ะ ไปกันไหมไปกันเลย ไป พวกเราลองใช้รถเพื่อนดีไหม คุณจะดีเหรอคะ ดีสิ เพราะว่าเราไปขอเพื่อนมาแล้ว โอเค ก็น่าจะได้อยู่มั้ง ลูกมาครบหรือยัง ไม่รู้ โอเค ครบกันแล้วไปกันเลย อาหารซูเปอร์มาร์เก็ตนี้มีแค่ 20 บาท แต่มันมี 10 บาทด้วยนะ ของไม่แพงเลย ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ ดีนะที่ไปหามาเมื่อกี้ได้มาหลายพันเลย แต่ว่าแม่ให้ลูกๆ 10 บาทอะเพราะแม่จะให้ลูกๆอะไปเรียนค่าเทอม ให้ไปนู่นไปนี่ โอ้จอดรถไม่ได้ก็จอดแบบนี้แหละ ทุกคนมาเร็ว แม่เข้าก่อนก็ได้นะลูก โอ้โห มากันเต็มเลย ไป สวัสดีค่ะ หนูวันนี้เราอะจะมาขอซื้อขนมนิดเดียวนะ โอเคได้จ้า โอเค พวกเราซื้อเสร็จแล้วไปกลับบ้านกัน ไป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 ยูฮูเฮ้อขับไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิเพิ่งหัดขับเมื่อกี้เลย นี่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 เข้าตรงนี้ไม่ใช่หยุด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 อยู่แบบนั้นนะ เออเออเอาเอาไว้รถชนพังไปหมดแล้ว โอ๊ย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 บังคับไม่ค่อยเป็นนะอ่ะโอ๊ย โอเคทุกคนเดี๋ยวแม่ก็เหนื่อยแล้วนะก็ ลูกๆไม่ได้ซื้อมากใช่ไหม ใช่ครับ เฮ้ยวันนี้แม่พาลูกๆไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า ดีนะที่สนามเด็กเล่นนี้มันเป็นของลูกๆ แต่ลูกๆอ่ะก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นใช่ไหมเอ้ยลูกคนเล็กระวังอันนั้นนะ โอเคโอเค มาเรียนมาเล่นกันครูมันคืออย่างแรกก็คือ เล่นเหมือนเด็กเลยนะ ก็ชอบเล่นนี่นะ ยูฮู <laughs> สนุกจังเลยอ่ะทำไมลูกไม่เล่นล่ะ ผมไม่เล่น ใครก็ได้มานั่งเป็นเพื่อนแม่หน่อย แม่จะเล่นอันนี้ เอาไปกันเลย ยูฮู สนุกจังเลย พวกเรารอนั่งตรงนี้นะคะคุณแม่นะ หนูด้วยค่ะคุณแม่ อ้าว โอ้โห ลูกไม่ได้เล่นเสียดายเลย ทุกคนมาเร็ว มาเล่นภูเขาวงกตกัน แม่จะเดินทางนี้นะ อุ้ย เจอเงินด้วย โอ้โห 1,000 บาท นี่คือเงินรางวัลที่ภูเขาที่นี่ใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว ไม่ต้องว่าอะไร ไม่ใช่ใครหรอก เขาอะจะเล่นกัน ยูฮู ออกได้แล้ว เดี๋ยวแม่ได้เงินแล้ว โอ้โห ได้เงินนิดเดียว มัน 10 บาทนี่เอง ไปเรากลับบ้านกันดีกว่า กลัวลูกๆจะเป็นอะไรไป เดี๋ยวแม่ขอจับมือลูกๆ แล้วก็อุ้มลูกๆไปนะ โอเค เฮ้ย ไม่ใช่สิ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้จับมือพ่อ พ่อเดินได้แล้ว ไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอ้ย รอผมด้วยสิคุณ ไปรอ รอ <laughs> ลูกๆ พอดีว่าบ้านแม่ ยังไงก็จนน่ะ ก็ไม่ได้ออกไปซื้อขนมอะไรอร่อยๆเลยนะ อดไปก่อนนะลูกๆ <laughs> เอาไปกันเถอะ นี่ คนสกปรกอย่างพวกเธอจะมาวิ่งเล่นอะไรกันเนี่ย ฮะ คุณแม่ครับ มีคนว่าผมและน้องและแม่และพ่อ ทำไมเขาต้องว่าด้วยล่ะ ไม่ต้องไปฟังหรอกลูก ยังไงบ้านเราก็ดีอยู่นะ ไป ไป ไปเข้าบ้านก่อนไปลูกไป ไหนลูกคนเล็ก โอ้โห แม่ปล่อยลูกเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างเลยคะ คลิปนี้ก็ถ้าดีก็กดไลค์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง nadir channei ด้วยนะคะ และถ้าสนุกก็อย่าลืมเม้นต์มาด้วยนะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ อยากให้เราทำละครสั้นอะไร หรือว่าไปบ้านเพื่อนใหม่ ไปบ้านเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ขอไอดีก็ได้นะ เราทำได้หมดนะคะ ในเกม Sakura School Simulator นะ ดูสิทุกคน ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย